วันนี้Y2Learn จะชวนเพื่อนๆมาไขความลับตัวอักษรและตัวเลขบนยางรถยนต์ ยางรถยนต์ทำมาจากอะไร ทำไมยางรถยนต์เป็นสีดำ ยางรถยนต์มีโครงสร้างอย่างไรและมีกี่ประเภท Y2Learn ได้รวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และเรียบเรียงให้ง่ายต่อความเข้าใจ มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นจากวัตถุดิบในการผลิตยาง วัตถุดิบหลักในการผลิตยางรถยนต์ได้แก่ 1. ยางธรรมชาติ 2. ยางสังเคราะห์ 3. เส้นใยผ้าใบไนลอน หรือผ้าใบโพลีเอสเทอร์ ช่วยให้ยางล้อมีความแข็งแรงและทนทานมากขึ้น รวมทั้งรับแรงกระแทกได้ดี 4. ขดลวดสำหรับทำขอบวงล้อ ช่วยให้โครงยางยานพาหนะมีความแข็งแรง 5. ผงถ่านหรือเขม่าดำคาร์บอนแบล็กเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากน้ำมันดิบ มีสมบัติช่วยให้ยางแข็งแรงขึ้น เพื่อเพิ่มความทนทานของยางและทนต่อรอยขีดข่วนต่างๆ 6. สารเคมีอื่นๆ เช่น สารช่วยทำให้ยางคงรูป เช่นกำมะถัน สารป้องกันยางเสื่อมสภาพ เช่น สารต้านโอโซน สารช่วยในกระบวนการผลิต เช่น น้ำมัน เรามาเรียนรู้ส่วนประกอบสำคัญบางส่วนกันนะครับ คือยางธรรมชาติ ยางสังเคราะห์ และคาร์บอนแบล็ก ยางธรรมชาติ Natural Rubber ยางธรรมชาตินั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากยางพารา โดยการกรีดลำต้นและนำเอาของเหลวสีขาวคล้ายน้ำนม เรียกว่าน้ำยางสดหรือน้ำยางดิบ น้ำยางสดหรือน้ำยางดิบ ประกอบไปด้วยโพลิเมอร์ของสารไอโซพรีนมาผ่านกระบวนการผลิต เพื่อให้เก็บไว้ได้นานและได้น้ำยางสดเข้มข้น น้ำยางสดที่ได้จะถูกนำมาแปรสภาพเป็น2ลักษณะ คือในรูปของน้ำยางข้น ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิตภัณฑ์ยางต่างๆ เช่นถุงมือยาง อุปกรณ์ทางการแพทย์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และลูกโป่งเป็นต้น และในอีกหนึ่งลักษณะคือในรูปของยางแห้งได้แก่ ยางแผ่นรมควัน ยางแผ่นผึ่งแห้ง ยางแท่ง เป็นต้น เรามาเรียนรู้โครงสร้างทางเคมีของยางพารากันสักหน่อยนะครับ ยางพารามีโมโนเมอร์ หรือจะเรียกว่าสารตั้งต้นก็ได้นะครับ ที่ชื่อว่าไอโซพรีน โมโนเมอร์เหล่านี้จะเกิดปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันแบบเติมกลายเป็นโพลีไอโซพรีนดังสมการเคมีนี้ครับ ยางธรรมชาติเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการผลิตยางล้อรถยนต์ ส่วนใหญ่ใช้ยางแผ่นรมควันและยางแท่ง ยางนี้มีความยืดหยุ่น ทนต่อแรงดึงได้ดี และระบายความร้อนได้ดี ซึ่งเป็นยางที่ได้จากโรงงานในอุตสาหกรรมแปรรูปยางขั้นต้นในประเทศไทย ยางสังเคราะห์ Synthetic Rubber ยางสังเคราะห์เป็นผลิตภัณฑ์ที่สังเคราะห์ขึ้นเพื่อเลียนแบบยางธรรมชาติ ซึ่งจัดว่าเป็นอิลาสโทเมอร์หรือวัสดุยืดหยุ่นสังเคราะห์ ชนิดหนึ่งที่มีสมบัติพิเศษคือสามารถเปลี่ยนรูปภายใต้ความเค้นได้มากกว่าวัสดุชนิดอื่น และสามารถกลับคืนรูปได้เหมือนเดิมโดยไม่เกิดการเสียรูปอย่างถาวร ยางสังเคราะห์สามารถสังเคราะห์ได้จากปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันของสารตั้งต้นที่เป็นผลผลิตพลอยได้จากกระบวนการกลั่นปิโตรเลียม ซึ่งเรียกว่าโมโนเมอร์ ยางสังเคราะห์แต่ละชนิดจะมีการผสมโมโนเมอร์ชนิดเดียวหรือหลายชนิดในสัดส่วนที่ต่างกัน เพื่อพัฒนาให้ได้ยางสังเคราะห์ที่มีสมบัติทางกายภาพ ทางกล และทางเคมีที่แตกต่างกันตามต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ยางสไตรีนบิวทาไดอีน เป็นยางสังเคราะห์ได้จากโมโนเมอร์2ชนิดคือสไตรีนและบิวทาไดอีน เกิดปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันแบบเติม ได้ผลิตภัณฑ์เป็นยางสไตรีนบิวทาไดอีน หรือเราคุ้นเคยกันในชื่อยาง SBR ยางสังเคราะห์อีกชนิดที่ใช้กันอย่างแพร่หลายคือยางบิวทาไดอีน เป็นยางสังเคราะห์ได้มาจากโมโนเมอร์เพียงชนิดเดียวคือบิวทาไดอีน เกิดปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันแบบเติม ได้ผลิตภัณฑ์เป็นยางบิวทาไดอีน หรือรู้จักกันในชื่อยาง BR ยางสังเคราะห์มีสมบัติทนความร้อนได้ดีกว่ายางธรรมชาติ แต่สมบัติทางความแข็งแรงและความยืดหยุ่นด้อยกว่ายางธรรมชาติ ส่วนประกอบต่อไปคาร์บอนแบล็ก เนื้อหาส่วนนี้จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมยางรถต้องมีสีดำและมีประโยชน์อย่างไร เราจะพาไปทำความรู้จักกับคาร์บอนแบล็กซึ่งเป็นต้นเหตุทำให้ยางรถยนต์ต้องเป็นสีดำ รวมไปถึงไขข้อสงสัยอื่นๆที่ควรรู้กันครับ คาร์บอนแบล็กคือสสารเกิดจากการเผาไหม้อย่างไม่สมบูรณ์ของผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม มีลักษณะเป็นเม็ดผงละเอียดสีดำ มีขนาดเท่าๆกัน มีคุณสมบัติทนต่อแรงเสียดทาน และมีความยืดหยุ่นสูง ผู้ผลิตยางจึงมักนำมาผสมในเนื้อยาง โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นดอกยางจะมีคาร์บอนแบล็กเป็นองค์ประกอบถึง 25% และการผสมคาร์บอนแบล็กลงในเนื้อยางคือสาเหตุทำให้ยางรถยนต์ต้องเป็นสีดำนั่นเอง เมื่อเรารู้เหตุผลแล้วว่าทำไมยางรถยนต์ต้องเป็นสีดำ เราไปดูเหตุผลกันให้ชัดอีกครั้งว่าการเติมคาร์บอนแบล็กลงในเนื้อยางจะมีประโยชน์อย่างไรกับการขับขี่บ้าง เหตุผลหลักในการเติมคาร์บอนแบล็กลงในเนื้อยาง 1. ช่วยลดแรงเสียดทาน ด้วยคุณสมบัติของคาร์บอนแบล็กเมื่อผสมลงไปในยางจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ยาง และช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างยางรถกับพื้นถนน และสีดำยังช่วยกระจายความร้อนได้เป็นอย่างดี 2. ทนต่อสภาพอากาศและแสงแดด เนื่องจากคุณสมบัติของยางเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทนต่อสภาพอากาศและความร้อนจากการเสียดสีได้ การผสมคาร์บอนแบล็กลงไปในเนื้อยางจะช่วยเพิ่มความทนทานและความคงรูปของยางได้ในทุกสภาพอากาศ 3. ช่วยยืดอายุการใช้งาน เมื่อผสมคาร์บอนแบล็กลงไป ยางจะมีความแข็งแรงและทนทานมากยิ่งขึ้น ซึ่งช่วยยืดอายุการใช้งานของยาง แม้ต้องขับขี่ในระยะทางไกลก็ตาม 4. ไม่สกปรกง่าย ไม่เห็นรอยขีดข่วน ยางรถสีดำช่วยให้การลุยบนถนนที่เลอะเปรอะเปื้อนได้ง่ายขึ้น เพราะยางสีดำจะช่วยทำให้ดูไม่สกปรก และเห็นรอยขีดข่วนได้ยาก 5. ทำความสะอาดง่าย เพราะสีดำดูไม่สกปรกง่ายเหมือนสีอื่นๆ จึงไม่ต้องเปลืองแรง เปลืองค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาความสะอาด แม้จะเลอะเทอะเปรอะเปื้อน ดินโคลนก็สามารถล้างทำความสะอาดได้สะดวก ไม่ทิ้งคราบสกปรกให้เห็นบนยางอีกต่อไป โครงสร้างของยางรถยนต์ ยางล้อเป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตและเสริมสร้างสมรรถนะให้กับรถยนต์ แบ่งตามการใช้งานได้หลายประเภท เช่น ยางล้อรถนั่ง ยางล้อรถกระบะ ยางล้อรถบรรทุก ยางล้อรถจักรยานยนต์ ยางล้อรถจักรยาน ยางล้อใช้ในอุตสาหกรรม และยางล้อรถใช้ในการเกษตร หากจำแนกตามโครงสร้างของยางล้อที่ผลิตสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทได้แก่ 1. โครงสร้างยางล้อชนิดผ้าใบ ไบแอดไท โครงยางประกอบด้วยผ้าใบหลายชั้น แต่ละชั้นวางสลับกันและตัดกันเป็นมุม 40-65 องศา กับเส้นรอบวงยาง และมีชั้นของผ้าใบเสริมหน้ายาง 1-2 ชั้น คาดยึดโครงยางไว้ ยางล้อชนิดนี้ใช้กับรถบรรทุกหรือรถโดยสารขนาดใหญ่ที่ต้องการรับน้ำหนักมากๆ โครงยางถูกจัดวางให้อยู่แนวทแยง จากขอบยางด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง วางทำมุมกัน 40-65 องศา โดยแต่ละชั้นของโครงยางจะวางสลับกัน และจะมีผ้าใบเสริมหน้ายางคาดป้องกันโครงยางเอาไว้ด้วย วัสดุที่ใช้ผลิตโครงยางและผ้าใบเสริมหน้ายางประกอบด้วยเส้นใยไนลอน คุณสมบัติ ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ที่ดี ความทนทานต่อการสึกหรอ และการทรงตัวขณะขับขี่จะด้อยกว่ายางเรเดียล 2. โครงสร้างยางเสริมใยเหล็ก หรือยางล้อชนิดเรเดียล โครงสร้างเป็นเส้นลวดเหล็ก 1 ชั้นวางทำมุม 90 องศา กับเส้นรอบวงยางหรือเส้นลวดแต่ละเส้น และมีชั้นของเข็มขัดรัดหน้ายาง ซึ่งเป็นเส้นลวดเหล็กกล้า 4 ชั้น คาดยึดโครงยางไว้ ยางชนิดนี้มีคุณสมบัติสูงทั้งด้านการยึดเกาะถนน การทนทานต่อการสึกกร่อน และความปลอดภัย จึงใช้กับรถที่ต้องการความเร็ว เช่น รถนั่งส่วนบุคคล รถจักรยานยนต์ แต่อย่างไรก็ตาม ยางล้อชนิดนี้ใช้เทคโนโลยีการผลิตและเงินลงทุนด้านการผลิตสูง โครงยางได้ถูกออกแบบให้มีแนวเส้นขอดอยู่ในแนวเส้นตรงจากขอบยางด้านหนึ่งไปยังขอบยางอีกด้านหนึ่ง หรือเส้นขอดไปตามแนวรัศมีของเส้นยาง หรือโครงยาง จะวางทำมุม 90 องศากับเส้นรอบยาง โดยมีเข็มขัดรัดหน้ายางคาดยึดโครงยางไว้ในแนวเส้นรอบวง ทำให้หน้ายางมีความแข็งแรง วัสดุที่ใช้ในการผลิตยางเรเดียล โครงยางใช้เส้นลวดเหล็กกล้า เข็มขัดรัดหน้ายางใช้วัสดุยืดตัวน้อยเช่นโพลีเอสเทอร์ เส้นลวดเหล็กกล้า มาดูคุณสมบัติของยางเรเดียสกันครับ ทนทานต่อการสึกหรอได้ดี เกิดความร้อนภายในยางน้อย การทรงตัวขณะขับขี่ที่ความเร็วสูงดี ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง หยุดรถได้อย่างมั่นใจ พวงมาลัยหนักที่ความเร็วต่ำ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประเภทของยางรถยนต์แบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันคือ ยาง HT Highway terrain ยาง AT All terrain ยาง MT Mud terrain 1 เรามาดูยาง HT เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัด ยาง HT หรือ Highway terrain คือยางรถยนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด เนื่องจากออกแบบมาเพื่อใช้ในถนนทั่วไปเป็นหลัก ดอกยางที่ละเอียดและสัมผัสพื้นได้ดี ทำให้ยาง HT มีความนุ่มสบายในการขับขี่ เกาะถนนได้ดีเยี่ยม และช่วยลดเสียงรบกวนขณะขับขี่ นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้อีกด้วยนะครับ ยาง HT เหมาะกับใคร ผู้ที่ต้องการความนุ่มสบายในการขับขี่ ผู้ที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคลในชีวิตประจำวัน ผู้ที่ต้องการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ข้อดีของยาง HT เกาะถนนดี ดอกยางที่ละเอียดช่วยให้ยางยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม แม้ในสภาพถนนเปียก นุ่มสบาย การออกแบบโครงสร้างยางเน้นความนุ่ม ทำให้การขับขี่เป็นเรื่องที่เพลิดเพลิน เงียบ ลดเสียงรบกวนขณะขับขี่ ประหยัดน้ำมัน ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง มาดูข้อเสียของยาง HT กันบ้างครับ ไม่เหมาะสำหรับการลุย ยาง HT ไม่เหมาะสำหรับการขับขี่ในพื้นที่โคลน หรือทรายเป็นเวลานานๆ 2. ยาง AT All terrain เพื่อการขับขี่ที่เหนือระดับทุกเส้นทาง ยาง AT หรือยาง All terrain คือยางรถยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานในหลากหลายสภาพถนน ทั้งบนถนนลาดยาง ทางออฟโรดเล็กน้อย ด้วยดอกยางที่ออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่และหนา มีช่องว่างระหว่างดอกยางที่ช่วยในการระบายน้ำและดิน ทำให้ยาง AT สามารถเกาะถนนได้ดีในสภาพถนนที่เปียกลื่น หรือบนถนนที่ขรุขระ ยาง AT เหมาะสำหรับใคร ผู้ที่ใช้รถกระบะและต้องการความคล่องตัวในการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ผู้ที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวในเส้นทางที่หลากหลาย ผู้ที่ต้องการยางรถยนต์หรือยางกระบะ 4x4 ที่ทนทานและใช้งานได้นาน ข้อดีของยาง AT เกาะถนนดีเยี่ยม ดอกยางที่ออกแบบมาให้เป็นพิเศษช่วยให้ยาง AT เกาะถนนได้ดีขึ้นบนถนนแห้งและเปียก ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ลุยได้ดี สามารถใช้งานบนทางออฟโรดเล็กน้อย เช่น ทางดิน ทางหิน หรือทางลื่นได้อย่างมั่นใจ ทนทาน วัสดุที่ใช้ในการผลิตยาง AT มีความแข็งแรง ทนทานต่อการสึกหรอ เหมาะสำหรับการใช้งานในระยะยาว มาดูข้อเสียของยาง AT กันบ้างครับ เสียงดัง เมื่อใช้งานบนถนนลาดยางจะมีเสียงดังกว่ายางประเภทอื่นเล็กน้อย สิ้นเปลืองน้ำมัน เนื่องจากดอกยางมีขนาดใหญ่ทำให้เกิดแรงต้านอากาศมากกว่า ส่งผลให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นเล็กน้อย 3. ยาง MT Mud terrain เพื่อนักผจญภัยตัวจริง ยาง MT หรือ Mud terrain คือยางรถยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดตัวจริง ด้วยดอกยางที่ใหญ่และลึกยาง MT ช่วยให้รถของคุณตะกุยดินและโคลนได้อย่างมั่นคง เหมาะสำหรับการลุยป่า เดินทางในเส้นทางที่ทุรกันดารหรือแม้แต่การแข่งขันรถออฟโรด ยาง MT เหมาะสำหรับใคร ผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรด ผู้ที่ต้องการรถยนต์สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ห่างไกล ผู้ที่ต้องการความมั่นใจในการขับขี่รถบนเส้นทางที่ทุรกันดาร ข้อดีของยาง MT เกาะถนนเยี่ยมยอดบนพื้นขรุขระ ดอกยางที่ออกแบบมาเป็นพิเศษช่วยให้ยาง MT เกาะถนนได้ดีเยี่ยมบนผิวโคลน ดินทรายและหิน ทนทานต่อการสึกหรอ โครงสร้างยางที่แข็งแรงและวัสดุคุณภาพสูงทำให้ยาง MT ทนทานต่อการใช้งานหนักและสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน ลุยได้ทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนหรือฤดูแล้ง ยาง MT ก็พร้อมที่จะพาคุณไปผจญภัยได้ทุกที่ มาดูข้อเสียของยาง MT กันบ้างครับ เสียงดังบนถนนเรียบ ดอกยางที่ใหญ่และลึกทำให้เกิดเสียงดังขณะขับขี่บนถนนเรียบ สิ้นเปลืองน้ำมัน การออกแบบยาง MT ทำให้เกิดแรงต้านลม และเพิ่มความสิ้นเปลืองน้ำมัน ราคาสูง ยาง MT มีราคาสูงกว่ายางประเภทอื่นๆ เนื่องจากเทคโนโลยีในการผลิตที่ซับซ้อน ต่อไปเรามาเรียนรู้สัญลักษณ์ต่างๆบนยางรถยนต์กันครับ การอ่านรหัสและตัวเลขบนยางรถยนต์ เรามาดูกันว่าในการเลือกยางรถยนต์ รหัสตัวอักษรหรือตัวเลขบนยางรถยนต์มีความหมายว่าอะไร ตัวอย่างเช่น P 205/55/R16 91S มาดูชุดตัวเลขแรกกันเลยครับ ชุดตัวเลข 0122 ตัวเลขนี้หมายความว่า ยางรถยนต์ผลิตในสัปดาห์ที่ 1 ปีคศ 2022 มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างกันครับ ชุดตัวเลข 4708 หมายความว่า ยางรถยนต์ผลิตในสัปดาห์ที่ 47 ปีคศ 2008 ต่อไปมาดูข้อมูลบนแก้มยางตัวอักษร P สำหรับรถยนต์ส่วนใหญ่ คุณจะเห็นตัวอักษร P ก่อนที่จะตามด้วยตัวเลขต่างๆ เช่น P 205 ตัวอักษร P ได้ถูกกำหนดโดยสมาคมยางและกระทะล้อ ซึ่งกำหนดสำหรับยางรถยนต์นั่ง เป็นสัญลักษณ์ว่ายางประเภทนี้ถูกออกแบบสำหรับใช้กับยางรถยนต์นั่ง รวมไปถึงยางรถตู้ขนาดเล็ก รถอเนกประสงค์ และรถปิกอัพ และหากคุณเห็นตัวอักษร LT แทนตัวอักษร P หมายถึงสัญลักษณ์นี้ถูกออกแบบสำหรับใช้กับยางรถปิกอัพ นอกจากนี้ตัวอักษร LT Metric หมายถึงตัวอักษรนี้ถูกออกแบบมาสำหรับใช้กับยางรถบรรทุกหนักและรถพ่วง ตัวอักษร C รถบรรทุกเชิงพาณิชย์ ตัวอักษร ST ยางสำหรับรถพ่วงพิเศษ ในทำนองเดียวกันกับตัวอักษร T อันหมายถึงยางอะไหล่ของรถยนต์นั่นเองครับ ต่อไปมาดูความกว้างของยาง ตัวเลขบนยางรถยนต์ ตัวเลขแรกมีความหมายคือความกว้างของขนาดยาง โดยมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร เช่น P 205 ความกว้างของยางก็มีความกว้าง 205 มิลลิเมตร ความกว้างของยางหมายถึง ระยะที่วัดจากแก้มยางด้านหนึ่งไปสู่แก้มยางอีกด้านหนึ่ง โดยไม่รวมความสูงของตัวหนังสือ สัญลักษณ์ หรือส่วนอื่น ๆ ที่ยื่นออกจากแก้มยาง และวัดในขณะที่เติมลมยางหรือลมไนโตรเจนตามมาตรฐาน ดังนั้นยางที่ใช้สัญลักษณ์ 205 หมายถึง ยางที่มีความกว้างจากแก้มยางด้านหนึ่งไปสู่แก้มยางอีกด้านหนึ่งประมาณ 205 มิลลิเมตร อัตราส่วนขนาดล้อรถ ตัวเลขบนยางชุดต่อไปที่คุณจะเห็นต่อจากความกว้างของยาง คืออัตราส่วนระหว่างความสูงกับความกว้างของยาง เพื่อความสะดวกในการเรียก จึงทำให้เป็นจำนวนเต็มโดยการคูณด้วย 100 แล้วเรียกว่าซีรีส์ ถ้าอัตราส่วนของขนาดยางเท่ากับ 55 หมายความว่ายางสูงเป็น 55% ของความกว้าง สำหรับยางที่มีอัตราส่วนขนาดยางต่ำ เช่น 45 ซีรีส์ โดยปกติจะมีสมรรถนะในการเกาะถนนดีกว่ายางที่มีซีรีส์สูง เช่น ซีรีส์ 55 โครงสร้างยางรถยนต์ หลังจากอัตราส่วนของยางจะเป็นตัวอักษรบนยางที่บ่งบอกถึงประเภทของโครงสร้างภายในที่ช่วยรักษาเสถียรภาพของยาง เช่นตัวอักษร R ซึ่งคุณจะพบตัวอักษร2แบบที่ระบุประเภทโครงสร้างคือ ตัวอักษร R Radial โครงสร้างยางเรเดียลคือยางที่มีโครงสร้างเป็นชั้นผ้าใบและลวดพันอยู่รอบยางทำมุมทแยงกับเส้นรอบวงของยาง ตัวอักษร B Bias เป็นโครงสร้างยางผ้าใบสายพาน เส้นผ่าศูนย์กลางของล้อ ถัดจากตัวอักษรบอกโครงสร้างของยางจะเป็นตัวเลขบนยางรถยนต์ที่มีความหมายคือ รหัสของเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อ หน่วยเป็นนิ้ว เพื่อบ่งบอกถึงว่าขนาดของกระทะล้อที่สามารถใส่ประกอบยางได้เช่น ยางขนาด 16 สามารถใช้กับรถกระทะล้อที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 นิ้ว หรือเรียกว่ายางรถยนต์ขอบ 16 ความสามารถในการรับน้ำหนัก ตัวเลขบนยางถัดมาจะบอกถึงความสามารถในการรองรับน้ำหนัก ที่ยางสามารถรองรับได้ หน่วยเป็นกิโลกรัม น้ำหนักบรรทุกที่ยางสามารถรองรับได้เมื่อเติมลมยางเต็มที่ เช่นตัวเลข 91 เราเรียกว่าดัชนีการรับน้ำหนัก ซึ่งตัวเลขไม่ได้แสดงถึงน้ำหนักกี่กิโลกรัมที่สามารถรองรับได้ แต่ตัวเลขแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างดัชนีรับน้ำหนักกับความสามารถในการรับน้ำหนักของยางแต่ละเส้น เริ่มต้นที่ 60 ถึง 179 ตัวเลขแสดงถึงความสามารถในการรับน้ำหนักตั้งแต่ 250 ถึง 7,750 กิโลกรัม เช่น ตัวเลขรหัส 91 จะรับน้ำหนักได้ 615 กิโลกรัม ดัชนีระบุความเร็วยาง ตัวเลขบนยางรถยนต์ตัวสุดท้ายแสดงถึงดัชนีระบุความเร็วยาง ซึ่งระบุเป็นตัวอักษร S ดัชนีระบุความเร็วยางแสดงถึงความสามารถในการให้ความเร็วสูงสุดที่ยางมีความสามารถในการทดสอบภายใต้ห้องปฏิบัติการมาตรฐาน ยกตัวอย่างเช่น ยางที่มีดัชนีระบุความเร็วยางเท่ากับ S สามารถใช้อัตราเร็วได้สูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ยางที่มีอัตราความเร็วเท่ากับ R สามารถใช้อัตราเร็วได้สูงสุด 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยางที่มีดัชนีความเร็วสูงย่อมมีสมรรถนะในการยึดเกาะถนนได้ดี การเลือกยางเปลี่ยนทดแทนควรใช้ยางที่มีดัชนีระบุความเร็วยางเช่นเดิมหรือสูงกว่า เพื่อรักษามาตรฐานความสามารถในการทำความเร็วของรถยนต์ ยางรถยนต์รุ่นใหม่จะมีข้อมูลดัชนีระบุสัญลักษณ์ความเร็วยางที่บ่งบอกถึงสมรรถนะของยาง กล่าวได้ว่าเป็นสมรรถนะความเร็วสูงสุดที่ยางสามารถรับได้ก่อนที่จะไม่สามารถทำงานตามที่ได้ออกแบบไว้ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ยางบนรถมินิคูเปอร์เขียนไว้ดังนี้ P 195/55 R16 85H หมายความว่าอย่างไร P เป็นยางสำหรับรถโดยสาร ตัวเลข 195 เป็นความกว้างของยาง 195 มิลลิเมตรที่จุดกว้างสุด ตัวเลข 55 บ่งบอกถึงความสูงของแก้มยางเป็น 55% ของความกว้าง ซึ่งในที่นี้มีค่าเป็น 107 มิลลิเมตร ตัวอักษร R หมายถึงยางเรเดียล ตัวเลข 16 เป็นยางที่เหมาะสำหรับเส้นผ่าศูนย์กลางล้อเป็น 16 นิ้ว ตัวเลข 85 ในที่นี้ดัชนีน้ำหนักมีค่ามากที่สุดเป็น 515 กิโลกรัมต่อล้อ ตัวอักษร H ดัชนีความเร็วหมายถึงความเร็วที่มากที่สุดเป็น 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดินทางมาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Y2Learn เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆ Y2Learn กันครับ